Oh, I'ma light this shit up. Light this shit up.
ขับมันดีนะท่านผู้ชม ผมว่ามันขับมันดีนะ คันนี้เป็นบีดนะครับ เป็นบีด มา110 110หรือเปล่า มันมี5เกียร์เว้ย เนี่ยคือสุดแล้วผมถอนเกียร์นะ อันที่4 3 2แล้วลง1อันนี้เกียร์1แล้วก็ว่าง
มึงเหยียบขี่ห้าแตกเลยครับ
ว่างไง
มึงเหยียบขี่ห้าแตกเลย ไอ้เหี้ยไปล้างไปล้างไปล้าง
<laughs> โอ้กูเลี้ยวไม่เห็น ไอ้เหี้ยเหยียบขี้ โอ้โหแต่ กลับ เดี๋ยวผมลองลากรอบดู เออว่ะ ไอ้เหี้ยรอบมันจะเร็วขึ้นนะครับ มาทางลงเลยนี่มา ดิ100หรือเปล่า100บังหนึ่งแล้ว โอ้ยเหี้ยจำปอกไม่100ว่ะทุกคน มันตีนใช่ไหม อันนี้คือเกียร์ไหนวะเกียร์หนึ่ง ไว้เจอกันวันที่ชาติต้องการ
We gon' be okay. We gon' be alright. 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 We gon' be okay. We gon' be alright.